สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีมนุษย์โลกมนุษย์ต่างดาว สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับชีวิต วันหยุด ได้ไปสร้างสรรค์อะไรกับชีวิตไหม วันหยุดก็ควรจะหยุด พักผ่อนนะครับ ถึงชีวิตผู้คนในเมืองหลวงในเมืองใหญ่อย่างนี้ แล้วก็เหนื่อยแทนนะครับ อยากรวยต้องขยัน ไม่เสมอไปครับ ขยันไม่ถูกเรื่องถูกราวมันก็ไม่รวยครับ ขยันกับคนที่เขาไม่มีน้ำใจกับท่านน่ะท่านก็เหนื่อยฟรีครับถูกไหม เป็นตัวเราอ่ะมันใช่อยู่แล้วครับเป็นตัวเรานะครับเป็นตัวเราให้มากที่สุด ความสำเร็จของคนหนึ่งคนเนี่ยเขาไม่ได้วัดว่าความมันเขารวย ติดระดับโลกหรือว่า เขามีชื่อเสียงโด่งดังเขาเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมายไม่ใช่นะครับ ความสำเร็จวัดที่คนคนนั้นน่ะ มีชีวิตที่สุขสบายเจริญก้าวหน้าในชีวิตรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานในสิ่งที่ทำแล้วเขาคนคนนั้นน่ะเขาได้เป็นตัวตนของตัวเองมากขนาดไหนนั่นแหละครับเขาเรียกว่าสำเร็จจริงนะครับไม่ได้วัดที่ความรวยหรือความโด่งดังนะครับความสำเร็จวัดนี่เป็นตัวของตัวเองได้แค่ไหนนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับ วันนี้ก็พิเศษนะครับอันนี้คือไพ่ที่ผมใช้ประจำนะครับ มันป่ะสำรับมันจะเล็กกว่า นี่คือขนาดมาตรฐาน นี่คือขนาด เล็กลงมาคือขนาดกลางนะครับแล้วก็ เป็นไพ่ของท่านอาจารย์ขุนทองอัศนี ณ อยุธยา ท่านคือคนที่เอาไพ่ยิปซีเข้ามาคนแรกแล้วก็เรียกว่าไพ่ยิปซีซึ่งจริงๆเรียกว่าไพ่ทาโร่นะครับ ก็ท่านเมตตาให้ผมมา ถ้าท่านไม่ได้ให้ก็แปลว่าผมขโมย <laughs> มาใช้ดูกันวันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับที่26 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่3มีนานะครับ มาชมกันครับ ตุบ ตุบ ไพ่ดีมาตรฐานมันจะกรีดลื่นมากเห็นไหม ลื่นจนแบบไม่สวยอะ <laughs> เอาใหม่ กรีดในแบบสิ่งยิปซีครับ ต้อง question mark อย่างเงี้ยครับ จับแล้วนะ1 2 3 4เข้าไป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  5 6 7 8 9 10อย่าไม่เกี่ยวออกไป ไพ่นุ่มนิ่มมือมากเลยครับ และเป็นไพ่ใหม่ด้วย แล้วก็ ภูมิใจมากครับได้ใช้ไพ่ของครูบาอาจารย์ มาดูครับสถานการณ์ใบแรก ไพ่พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของไพ่ยิปซีไพ่ห้าไม้เท้า ทำอะไรก็โปรดใจเย็นๆนะครับไพ่พระขึ้นมาเห็นไหมหนึ่งดาบเจ้าอารมณ์มาแล้วเนี่ย Devil เนี่ยอยู่กับพระนะ Devil นะติดอยู่กับพระเลยนะ The Wheel of Fortune มาอีกแล้ว สามวันติดอะ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยมาสามวันติดเลยอะ The Wheel of Fortune เนี่ย ดูนะครับ ใบแรกเป็น Hierophant หรือว่าไพ่พระนะครับไพ่พระเป็นไพ่ใหญ่ The Devil ไพ่ใหญ่ Wheel of Fortune ก็ไพ่ใหญ่นะครับ สองใบนี้คืออสังหาริมทรัพย์เต็มๆมีเงินทองมากมายมีมรดกล้นเหลืออสังหาริมทรัพย์ เงินก็มีทรัพย์หลักทรัพย์ทรัพย์สินอะไรก็มีอย่าบอกว่าไม่มีนะไม่เชื่อ <laughs> อย่าบอกว่าได้มาจากการโกงนะธุรกิจสีดำมืดปื้ดปือเนี่ย The Devil มันเป็นแค่ช่วงของอารมณ์นะครับอารมณ์ Devil อ่ะส่วนมากจะเป็นอารมณ์ร้ายๆนะครับร้ายๆแรงๆนะครับ อารมณ์ที่ ขี้โมโหขี้หวาดระแวง แล้วก็ใช้อารมณ์กับสิ่ง รอบตัวแทบทุกเรื่องนะครับ ขึ้นมาค้านกับไพ่พระมากไพ่พระขึ้นมานี่ใจเย็น เย็นเจี๊ยบเลยครับ ยังไงก็ได้อะไรเงี้ยนี่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชั้นสูงนี่ก็คือ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างชนิดหนึ่งนั่นคือกำหนดวาระกรรมของมนุษย์ของคนนะครับ ไพ่ใหญ่โชคเรื่องการงานนะครับ ถ้าทำอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบท่าน อื้อซ่าอู้ฟูแน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ นะครับ เนี่ยสิบเหลี่ยมขึ้นมาพร้อมกับ The Wheel of Fortune เนี่ย จะบอกถูกหวยก็ใช่ที่มีไพ่พระขึ้นพระบอกให้ปลงเพราะฉะนั้นไม่น่าจะถูก หนึ่งดาบคือการต่อสู้กับใจตัวเองหนึ่งถ้วยคือความคิดที่หลอกหลอน อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วไปคิดว่ามันเป็นจริง อาจไม่ได้มีอะไรแล้วคิดว่ามีอะไรก็ใช่นะครับเด็กถือดาบคือความดื้อความรั้นนะครับความ ไม่รู้อะจะทำอะ ห้ามแล้วก็ห้ามไปก็จะทำประมาณนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของ ตีกันอะระหว่างเจ้าอารมณ์นะครับ กับ อะไรอะ กับ เฮ้ยใจเย็นๆเว้ยใจเย็นใจเย็นก่อนโยมใจเย็นก่อนโยมเนี่ย มันสุดขั้วกันอยู่นะครับมันสุดขั้วกันอยู่ถ้าท่านใช้อารมณ์ท่านก็ ไว้ป่วงครับถ้าท่านใช้สติสมาธิที่ดี ท่านก็ ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างนิ่งๆความโลภอะครับบอกได้เลยมันเกิดจากความโลภ แล้วก็ตัณหาราคะแน่ๆ The Devil มีอยู่2อย่างนี้ เป็นจุดขายเป็นจุดนำนะครับ ใครบอกว่าทำดี เห็นผลยากทำดีไม่ค่อยได้ดี คำว่าเห็นผลคุณคืออะไรอ่ะคือคุณต้องรวยเหรอคือคุณต้องได้รับความนิยม ติดผู้มีผู้ติดตามในโลกออนไลน์นี่ในโลกจริง คุณต้องการอะไรมากกว่านั้นล่ะ ความโลภอ่ะ ความโลภมัน ทำให้คนที่รู้ไม่เท่าทันอ่ะโดนหลอกโดนโกงก็เยอะนะครับ บุคคลใกล้ตัวผมก็เคยแม้แต่ผมก็โดนก็ยังเคยนะครับ เนี่ยแหละมาแบบแนว หลากรูปแบบนะครับไอ้ Devil เนี่ยมันหลายรูปแบบจะมาทั้งขู่ทั้งปอบทั้งคอกทั้งข่ม แบบ ข่มเหงรังแกมันมาได้หมดอะครับ ถ้าเป็นพระเหมือนท่านใจเย็นจะยอมปล่อยวางยอมปล่อยปล่อยเชื่อมันเถอะปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็ไม่ได้เสมอไปไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับบางเรื่องเท่านั้นนะครับเรื่องชู้สาวกับไพ่พระ แต่ว่าไปมันก็มีจริงอยู่นะครับ เป็นข่าวเป็นคราวกันก็เห็นกันอยู่นะครับ แต่นี่คือเวรกรรมจะเล่นงานคุณนะมันจะเล่นคุณนะถ้าคุณทำอะไรมั่วซั่วนะ ถ้าคุณทำอะไรที่ ผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย ผิดเจตนาดีๆของคนเขาที่เขา กระทำกันนะ ระวังนะครับ ระวังนะครับหมดเนื้อหมดตัวนะครับ อ่ะมาดูเรื่องการงานนะครับมี5ไม้เท้าใบเดียวแต่ไพ่ใหญ่โชคเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการงาน ในช่วงนี้เหมาะที่จะทำอะไรคนเดียวไปก่อนนะครับทำอะไรคนเดียวเหมือนเข้าทีมแล้วมันไม่เข้าพวกอ่ะเข้าแล้วทีมแตก ประมาณนั้น มันยุ่งยากเหมือนโดนรังแกโดนรุมข่มเหง ใช้ธรรมะเข้าข่มมา ได้แต่กูใช้นี่มั่งไหมได้ไหม ใช้แบบถึงลูกถึงคนมั่งก็ได้ทุกอย่างมัน ไม่สามารถนะครับไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้ทุกเรื่องนะครับการที่คุณ เป็นคนที่ใจเย็นนะครับเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเป็นคนที่มองโลกจากความเป็นจริงเป็นคนที่ไม่หาเรื่องไม่เอาเรื่องไม่เอาความใคร มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องไม่ดีคือมันเสียเปรียบคนแล้วมันก็ถูกกระทำถูกรังแกได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นทั้งพระทั้งซาตานในเวลาเดียวกันน่ะในช่วงชีวิตของคุณ คุณอาจจะไม่ได้เป็นแต่รอบตัวคุณน่ะเป็นเนี่ยไพ่ ตัวนี้คือตัวแรกตัวกลางเนี่ยถ้ามาอยู่ข้างเนี่ย เป็นศัตรูแน่นอนท่านมีศัตรูแน่นอน หรือท่านกำลังวัด น้ำหนัก ระหว่าง ธรรมะกับอธรรม <laughs> ส่วนมากอธรรมใช่มันเห็นผลเร็วเรื่องของร้ายๆแรงๆชั่วได้เงินเยอะได้เงินมากมายมหาศาล ขายของเถื่อนของผิดกฎหมายโกง ชาติบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่ มันเห็นผลแค่รูปธรรม นามธรรมคือ จับต้องไม่ได้นะครับเขาก็มองเห็นว่าคุณเป็นคนชั่วคนเลวแน่ๆนะครับ ถึงคุณจะอยู่ในคราบพระ นี่ผมไม่ได้พูดถึงพระสงฆ์ องค์ใดองค์หนึ่งนะ คราบพระนี่หมายถึงว่าเป็นคนใจเย็นเป็นคนสมถะเรียบง่ายนะครับ ไม่เสมอไปนะครับ ท่านจะต้องมีทั้งบู๊นะครับและมีทั้งตั้งรับนะครับมีทั้งใช้สติไตร่ตรองทุกๆอย่างนะครับ การงานผ่านได้นะครับการเงินโอ้โหมีทั้ง10เหรียญแล้วมีมรดกมีทรัพย์สินรออีกเยอะแยะมากมาย คงไม่ลำบากอ่ะไม่น่าจะลำบาก ถ้าลำบากก็คือไม่รู้จะพอสักทีนั่นแหละครับลำบากอ่ะนะครับต่อมาเรื่องความรักนะครับมี1ถ้วยมี6ถ้วย7ถ้วย 7ถ้วยเจ้าเสน่ห์6ถ้วย แฟนเก่าจะกลับมา ก็แม่งทั้งคู่อ่ะเนี่ยเห็นไหม ดึงเข้ามาหาเดวิลเฉยเลยซึ่ง ก็มันแก้ผ้าขนาดเนี้ยดูดิ เหมือนอวัยวะเพศสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็แค่ระวังถูกโกงถูกหลอกเสียทั้งเงินเสียทั้งตัว หรือเสียจนชินแล้ว มันไม่ใช่เรื่องสนุกเรื่องน่าจะชินนะครับเรื่องพวกนี้ เกิดมาครั้งหนึ่งนะครับมีชีวิตเป็นของตัวเอง เราควรจะกำหนดชีวิตตัวเองได้เลยครับ บางครั้งมีบ้างบางครั้งที่เรากำหนดไม่ได้นะครับเราต้องพึ่งพาคนอื่นซึ่งมันก็เป็นเรื่อง คนปกติทั่วไปก็เจอกันทั้งนั้นนะครับ The Wheel of Fortune เป็นตัวที่จะชี้นำหรือ คอยบอกท่านว่า เวรกรรมจะตามสนองเด้ บางทีตบราฆ่าฟันทุบตีกันเนี่ย โกงมรดกโกงทรัพย์สินที่ดินเนี่ยระหว่างญาติพี่น้องหรือทนายความหรือแบบคู่กรณีมีแน่ๆครับขึ้นมาเนี่ยแต่ยังไม่มีไพ่คดีความชัดเจนนะครับแต่ว่าเดวิลอ่ะมันก็สอบไปทางนั้นอยู่แล้วนะครับ เรื่องโกงกินเรื่อง พอแล้ว อะไรที่มันเป็นด้านลบๆไม่ต้องฟังเยอะนะครับเรื่องความรักอย่าเพิ่งอุปทานอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเขานอกใจหรือมีใครอื่นนะครับ แฟนเก่าจะกลับมาเขาอาจจะไม่ได้กลับมาขอคืนดีถือเขากลับมาก็เพื่อเรื่องนี้เรื่องเดียว บาปนะ ไตร่ตรองอะไรให้ดีนะครับไตร่ตรองให้ดีความรักถือว่า ดีก็ดีอ่ะถือว่าอันตรายก็อันตรายนะครับเพราะว่าไอ้เจ็ดถ้วยเนี่ย มันมีเสน่ห์อ่ะมันเป็นที่เย้ายวนอ่ะและ Devil อ่ะมันบอกได้เลยว่าเมื่อผู้หญิงผู้ชายถ้าจับได้ Devil เนี่ย มันอยู่ในช่วง ป๊อปมากอ่ะคือป๊อปแม่งแบบ เข็มนี่ดีดขึ้นแบบสุดเกเลยอ่ะ นั่นน่ะก็จะโดนต้มโดนหลอกกันได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะ LQ อ่ะผมพูดสั้นๆนะพวกที่ LQ นั่นแหละอยู่ในเพศ LQ นั่นนะครับ อันตรายนะครับรักแรงเกลียดแรงนะครับ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่านอยู่ก็ได้นะครับ มันสร้างบุญสร้างทานไว้นะครับ ช่วยเหลือครอบครัว จะเป็นคู่ของเพื่อนของพี่ของน้องของใครก็แล้วแต่ถ้าเขาทะเลาะกันคุณไปช่วยให้เขาคืนดีกันคุณไปทำให้เขารักกันดีๆนั่นแหละครับคือการลดละกรรมเรื่องความรัก ความรักที่มีปัญหาความรักที่มีความขัดแย้งนะครับนั่นแหละคือวิธีลดละกรรมนะครับ เรื่องสุขภาพ สุขภาพ ติดเหล้าเมาสุราติดยาติดหญิงติดชาย ติดนู่นติดนี่ติดการพนันอะไรเนี่ยชายหมดเดวิลเนี่ย ผีพนันเข้าสิง ผีพนันกับนักลงทุนต่างกันนะ ต่างกันนะ นักลงทุนเพื่อ ผลกำไร พนันนี่เพื่อความสนุกและสะใจ แต่เสียจริงนะเจ๊งจริง แล้วก็ส่วนมากก็ออกแบบมาให้เราเจ๊งอยู่แล้ว มึงเสียมึงกลับบ้านได้แต่ถ้ามึงได้ มึงกลับบ้านไม่ได้มีอย่างนี้นะครับ หลีกเลี่ยงแหล่งอโคจรหลีกเลี่ยงแหล่งที่จะชักชวนนำไปสู่สิ่ง ตั้งต้นเริ่มที่ทำให้ชีวิต เสียหายนะครับอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายคิดไตร่ตรองด้วยสติให้มากๆนะครับช่วงนี้ชะตามันพลิกผันได้ง่ายๆนะครับจะตัดสินใจอะไรโปรด ใช้สมาธิใช้สติให้ดีก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำวันที่26 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่3 มีนา นะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามกันมาได้นะครับเพราะว่าผมดูเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมมันจะไม่ตรงกับใครสักใครคนใดหนึ่งนะครับ เหมือนที่ผมดูมีลูกค้าดูตรงหน้าเนี่ยมันก็จะเข้าตัวเขาเพราะเขาเป็นคนคนเดียว นะครับแต่แล้วนี่ดูคนเป็นหลักสิบหลักร้อยครับหรือหลักพันเนี่ย มันอาจจะเข้าเป้าโดนใครบ้างไม่โดนใครบ้างมันเรื่องปกติมากนะครับแต่ถ้าท่านสงสัยและข้องใจอยากรู้ความเป็นไปของชีวิต ว่ามันขึ้นไพ่แบบนี้หนูเจอนี่อยู่ผมเจอนั่นอยู่กับพี่ คุณป้าเจอนี่อยู่คุณลุงเจออันนั่นดูนั่นแหละครับสอบถามมาผมตอบได้จากหน้าไพ่นะครับ เพื่อเป็น โอกาสอันดีของท่านนะครับที่ท่าน เมื่อเข้ามาดูแล้วครับ เสียสละเวลาเสียสละสายตาสมาธิดูแล้วก็คุณได้ประโยชน์นะครับคุณได้ประโยชน์จากมันนะครับ แต่บอกเลยว่ามันเป็นภาพรวมนะครับถ้าไม่ตรงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ถ้าตรงไปหมดทุกคนนะประหลาดครับ <laughs> ไม่ได้เก่งครับประหลาด นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับมาจนถึงนาทีนี้นะครับเกือบจบคลิปเนี่ยครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองท่านอยู่แล้วท่านก็ ควรจะหมั่นสร้างบารมีนะครับอย่างผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาจะสวดมนต์ไหว้พระผมก็จะใส่บาตรทุกวัน นะครับก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆก็เข้ามาซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ เอาง่ายๆเลยอ่ะวัดได้เลยนะครับไม่เชื่อคุณวัดได้เลย จะพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือวันไหนก็แล้วแต่คุณทำความสะอาดห้องพระ ทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะเป็นโต๊ะเป็นหิ้งเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ปล่อยให้ฝุ่นจับนะเตอะเลอะเทอะมั่วซั่วนะครับ นะครับลดความดื้อเลย นะครับคุณต้องว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทำความ สะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีนะครับ งานเงินของคุณจะไม่สะดุดแล้วคุณจะมีโชคดีอะไรด้านใดด้านหนึ่งมาหาแน่นอนครับ อันนี้คือสถิติผมแล้วเป็นอย่างนี้ประจำนะครับเป็นอย่างนี้ประจำนะครับดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สะอาดสะอ้านน้ำท่าอย่าให้ขาดนะครับถ้ามีเวลาสวดมนต์พระก็สวดได้ ถ้ามีสมาธิอีกสักนิดหนึ่งนั่งสมาธิอยู่กับตัวเองบ้างก็จะดีนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญพบกับสิ่งที่ดีๆนะครับ ลัคกี้โชคดีนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ท่านมีสติปัญญาเรียนรู้อ่านหรือแก้ปัญหาตรงหน้าได้อย่างราบรื่นนะครับไม่มีสะดุดนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจเป็นแสงแห่งบารมีนำทางให้ท่าน พบกับ เส้นทางที่ถูกที่ควรของท่านนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ย คือช่องของท่านด้วยนะครับผมเป็นผู้ทำหน้าที่ท่านเป็นผู้ตัดสินว่าช่องนี้ มันดีหรือไม่ดี มันห่วย มันบัดซบเป็นแย่ หรือมัน ได้ประโยชน์อยู่ที่ท่านนะครับ การกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันทำให้ AI หรืออัลกอริทึมของ YouTube เปิดการมองเห็นขึ้น เฮ้ยทำไมคลิปนี้คนดูเยอะ เฮ้ยทำไมคนนี้คนแชร์เยอะ เฮ้ยทำไมคนติดตามไม่เยอะ นั่นแหละครับ มันเปิดการมองเห็นมากขึ้น คนก็จะเข้ามามากขึ้น ผมก็ต้องการความสำเร็จในสิ่งที่ผมทำ และผมก็อยากให้ท่านมีส่วนร่วม เพราะท่านมีส่วนร่วมเต็มๆที่ครับที่ทำให้ผมสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ไม่ได้โยนภาระให้ท่านนะ เปล่านะ <laughs> พูดเฉยๆนะครับ ให้เข้าใจ เพราะว่าผมไม่มีรายได้จากการทำ ยังไม่มีรายได้จากการทำช่องนี้นะครับ ยังนะครับ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผม อยากช่วยเหลือค่าครูค่าน้ำค่าอะไรก็ว่าไป ก็ผมมีช่องทางไว้ท่านนะครับ บริจาคจะเรียกว่าบริจาคหรือเบียหรือให้ค่าครูหรือจะเป็นให้สินน้ำใจหรือ ให้ขอทานมันก็แล้วแต่ท่านนะครับ สุขทุกข์อยู่แค่วิธีคิดคิดเป็นแล้วสุข คิดไม่เป็นก็จะทุกข์หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับ ทักทายกันมาด้วยนะครับ พบใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ